โอ้ เสียงไม่น่าเป็นเศรษฐีเลยอ่ะเอาใหม่สวัสดีครับ เสียงผมคนเดียวยังดังกว่าเลยข้างนี้สวัสดีครับ เอาไปสองล้าน สวัสดีครับ นี่สิบล้านเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว บอกก่อนนะครับถ้ามาแล้วช่วยกันทำมาหากินด้วย ทำหน้าเหมือนถูกบังคับมาเลยสวัสดีครับอ๋อ ไม่เอานะช่วยกันทำมาหากินเขาบอกคนอยากจะรวยต้องทำได้ทุกอย่างจริงไหมครับ อ่าสวัสดีอีกทีนะครับผมรุจิภาพพวงมาลัยนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี นะครับก็วันนี้มาทำอะไรกัน รวยคนเดียวเลยวันนี้มาทำอะไรกัน เดี๋ยวใครถูกบังคับมายกมือขึ้น
ขออวยพรให้ทุกๆท่าน ที่อยู่ที่นี้ เสร็จจากการประชุมครั้งนี้ไปแล้ว กลับไปประกอบการ เมื่อเข้ามาอยู่สู่ครอบครัวของ เพย์ออล แล้ว ให้ประสบความร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ร้อยล้านพันล้านในพริบตา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ซึ่งมีเวลาจำกัด ขอเปิดการสัมมนาตลาดโลก อนาคตไร้เงินสดณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปนะครับสั้นๆง่ายๆแต่รวยขอเสียงปรบมือให้อาจารย์แม่อีกครั้งนะครับผม รวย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 
เงินต้องดูผ่าน เพย์ออล ครับ แล้วได้ใครมาครับ ดูในรูปครับ ใครครับ อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ ท่านมาอยู่กับ เพย์ออล เต็มตัวเรียบร้อยแล้วครับ ปรบมือนิดนึงครับ อันนี้ต้องเป็นบอกเลยว่าฟิล์มเป็นคนที่ดิวได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังพัฒนาข้อมูลกับอาจารย์รักษณ์อยู่นะครับ ดูดวงเป็นข้อความ ดูดวงเป็นเสียง เสียงไม่ใช่เสียงฟิล์มนะครับ เสียงอาจารย์ลักษณ์เลยนะครับ รู้เลยครับว่าสไตล์อาจารย์ลักษณ์จะพูดเป็นยังไง กดฟังถ้าท่านไม่ชอบอ่าน หรือเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ก็สามารถกดเล่นแล้วก็ดูแล้วพร้อมกับฟังไปด้วยได้เลยนะครับ แต่อย่าไปดูตอนขับรถนะครับ ดู เพราะแอปพลิเคชันเราชอบติดเนาะ เวลาฟังแล้วก็ชอบดูนะครับ ดูผ่านในมือถือได้นะครับ ของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ ถัดไป Paytrip Pay Trip คืออะไรครับ คือการจองตั๋วเครื่องบินได้ทั่วโลกนะครับ ประมาณต้นเดือนนะครับ ตอนนี้ระบบหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่การนำเอาแอปพลิเคชันขึ้นผ่าน App Store นะครับ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานทุกทุกท่านสามารถจองตั๋วเครื่องบินได้ที่แอป PayAll โดยมาเข้าที่มือถือนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่เมนู Pay Trip ในเมนู Pay Trip ก็จะมีรูปโทรศัพท์ เราจะเป็นระบบโทรออนไลน์นะครับ โทรไปหาจะมีโอเปอเรเตอร์รับสาย พอรับเสร็จแล้วทำการจองกับเจ้าหน้าที่ของ PayAll ที่ที่รับนะครับ ซึ่งเราได้บริษัทที่ชื่อว่า
ตลาดมันถึงจะรวย หลายคนบอกว่าโอ้โหกูผิดมาตลอดนะไปเรียนอย่างอื่น ไม่ได้เรียนได้การตลาดก็เลยไม่รวยนะครับ นี่คือปัจจัยหลักนะครับ ที่ทำให้หลายคนบอกว่าทำงานมาแล้วสิบปียี่สิบปี แต่ชีวิตไม่รวยไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องการตลาด แล้วทำไมเราต้องคุยถึงเรื่องการตลาดในโลกอนาคต เพราะในอดีตที่ผ่านมาชาวบ้านเขารวยกันหมดแล้ว แต่กูไม่รวย เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้เรื่องการตลาดไง โลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราก็ดูความเปลี่ยนแปลงของโลก เราก็นั่งดูโลกเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่รู้ว่าจะหาเงินยังไงจากความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเกิดขึ้น แต่นักการตลาดมันรู้ ในอดีตที่ผ่านมาโลกเปลี่ยน
ปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านห้วยลานด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
ดังๆเลยดังๆเลยดังๆเลยครับดังๆเลยจะรวยแล้วจะรวยแล้ว
น้องกำลังเลียแผลอยู่ว่างั้น ไม่ต้องอันนี้ดี ผมไม่ทำหรอกพี่ ถ้าไม่ทำมึงกับกูขาดกันนะบัดนี้ ตกลงทำครับ ขอบคุณครับ
ผมถามก่อนนะฮะว่า เอ็ม ซี ให้เวลาเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วผมให้เวลาเนี่ย ผมไม่มีให้เต็มที่เลยแต่ต้องถามทุกคน
มันจะหมดแล้วครับพอแล้วครับ คืออย่างนี้นะฮะผม
หมดเวลาแล้วครับ
ขอบคุณครับ ผมมีเวลานะฮะผมทำมาธุรกิจมาประมาณสามสิบปีแล้วฮะผมชื่อโทนี่ดีนะฮะเป็นโฆษกครับมีคนคนเดียวที่ร้องเพลงเอง ไม่ร้องของใครไม่เปิดของใครร้องเองหมดตั้งแต่จินตลาภูลาภสิริพรอำไพพงษ์ยอดรักสลักใจสายันสัญญา ผมเก็ตยังไงครับ ผมทำมาแล้วทุกเครือข่ายแต่ก่อนผมนั่งรถเบนซ์ครับ อี สองสองศูนย์ครับ อันขาดครับนั่งสองประตูสไลด์นั่งแบบโกโก้ท่านเห็นผมแต่งตัวไหมฮะ